ถ้าห้าบวก
ขับแขก
อืม มา ครับ แบ่งงาน
แล้วเท่าไหร่เท่าไหร่ วันนี้เท่าไหร่
วันนี้นะ
เพศมาจะเปลี่ยนเพศให้ตรงกับผู้หญิง
570 570
570โอ้โห เลิศ อะไร
อะไรอ่ะ ไม่เอาแล้ว
200 285
ไม่ได้หรอก
คนปรับเป็นหมด ว่า
ปิดร้านแล้วปิดร้านแล้ว
ปิดบ้านทำไม
มืดแล้วไง
โอ้ย
วินไปกันเลย
มาเล่นวันครับให้เรา
โอ้นะ
มันเป็นทางขึ้นทางลงของโกดังด้านล่าง
ยูทูบเบอร์ทาง Roblox ชอบดูตอนนี้เขามีคลิปใหม่ น่าสนใจ
ยูทูบเบอร์เราบอกเขา ชอบดูว่าช่องว่าอะไรเหรอ
มันเขาไม่ใช่ว่าจะถือว่าเป็นแบบแนวเล่นเกมหรอก แนวทำเสื้อผ้า แนวทำรูปภาพอะ ถ้าคุณรู้จักเร็วคุณก็จะรู้ว่าเป็นแนวไหน
ก็แบบมาที่อยากรู้จัก
ก็ search ดิ แล้ว search เดี๋ยวส่ง user ให้ เขาดูก่อน โอ้
ไม่รู้ทำไมก็ชอบยูทูบเบอร์เราบอก
ใช่คนนี้ไหมปออยู่ที่คาเฟ่หรือเปล่า
เขายังอยู่ที่คาเฟ่
คาเฟ่
เฮ้ยมีไทเทเนียมมาด้วยเขาชื่อว่าลาลิน่าใช่ไหม
ใช่นั่นแหละ
ว้าวอะไร
นั่นแหละ
ประมาณล่างอะ เนี่ยคน ไหนอ่ะ อยู่ที่คาเฟ่
กำลังวิ่งกำลังจะไปเราแบบ
อุ้ยยูทูบเบอร์บทเขาตั้งคอร์ละไปได้กว่า
ไม่ว่าแบบ
ใช่ใช่
มาแล้ว
แต่นี่อันดับ
มาท่าไหน
ใช่